สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเครื่องวัดไข้ เอช ที แปดสองศูนย์ ดี นะคะ อันนี้คือตัวกล่องนะคะ ส่วนด้านในนะคะ จะมีตัวเครื่องแบตเตอรี่แล้วก็คู่มือการใช้งานค่ะ แบตเตอรี่จะเป็นขนาด สอง เอ นะคะจำนวน สอง ก้อน อันดับแรกนะคะ ให้ใส่ถ่านลงไปข้างใต้นี้นะคะ ขั้วบวกจะอยู่ด้านในนะคะ ขั้วลบจะอยู่ด้านนอกค่ะ ให้ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ การเปิดใช้งานนะคะ ให้กดปุ่มนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เครื่องจะโชว์ตรงหน้าจอนี้นะคะ จะมีอยู่สองโหมดนะคะ ก็คือโหมด Surface แล้วก็โหมด Body นะคะ โหมด Surface จะใช้วัดอุณหภูมิวัสดุทั่วไปค่ะ สามารถนำวัสดุทั่วไปมาวัดได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นโหมด Body นะคะ โหมด Body จะเป็นโหมดวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ถ้าขึ้น แอล โอ นะคะ แสดงว่าไม่เจอ เอ่อ วัสดุนะคะ เอ่อ ไม่เจอ ไม่เจออุณหภูมิที่วัดได้นะคะ อาจจะทดลองวัดอุณหภูมิน้ำร้อนนะคะ อันนี้คืออุณหภูมิเกินนะคะ เครื่องนะคะจะมีการตั้ง อะลามไว้นะคะ ก็คือจะมี อุณหภูมิ ปกตินะคะ ประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ด องศานะคะ จะเป็นสีเขียว ถ้าอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดหก ขึ้นไปนะคะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ สามสิบแปดจุดเจ็ด ขึ้นไปจะเป็นสีแดงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดของการเปิดปิดไฟนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ ถ้ากดค้างไว้ไฟก็จะปิดค่ะ กดค้างไว้ไฟก็จะเปิดนะคะ อ่า ส่วนคำว่าล็อกตรงนี้นะคะ จะบอกจำนวนครั้งในการวัดอุณหภูมินะคะ เครื่องสามารถบันทึกอุณหภูมิได้ประมาณ สามสิบสี่ ครั้งค่ะ สามารถย้อนดูได้ค่ะ กดย้อนดูได้นะคะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องนะคะ เครื่องจะมีฟังก์ชันการใช้งานอยู่ สาม โหมดนะคะ กดตรงนี้นะคะแล้วจะขึ้นฟังก์ชันแรกนะคะ ฟังก์ชันแรกไว้สำหรับเลือกหน่วยของอุณหภูมินะคะ ว่าจะเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าองศาฟาเรนไฮต์นะคะ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ไว้สำหรับชดเชยอุณหภูมินะคะ สามารถเลือกตั้งค่าชดเชยอุณหภูมิได้ ลบห้าถึงบวกห้านะคะ อันนี้เครื่องตั้งค่ามาให้แล้วนะคะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะคะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่สามนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันปิดเปิดเสียงนะคะ ถ้า on ก็คือเปิดเสียง off ก็คือปิดเสียงค่ะ การใช้งานเครื่องก็มีเท่านี้ค่ะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้ เจ็ด วินาที เครื่องจะดับโดยอัตโนมัตินะคะ